น้องคะทอนเงินไม่ครบอะค่ะ ขาดแบงค์ 500อะค่ะ
แต่กี้น้องก็ว่าน้องทอนไปแล้วนะเจ้าแบงค์ 500 อ่ะ
จะทอนได้ยังไง 500 มันไม่มีอยู่ในมือเลยนี่ไง
มาลีเจ้ามาสมัครงานเจ้า
มามาดีเลยอยากได้คนพอดีเริ่มงานวันนี้เลยนะ มาเดี๋ยวจะสอนงาน
อ่าเจ้าเจ้า
มามาเอากระเป๋าไว้นี่เลย ตามมาตามมา มา
เจ้าเจ้า
แล้วตรงนี้คือจุดที่สำคัญที่สุด อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงินคือสำคัญที่สุด นับทุกครั้ง เวลาทอนก็ต้องดูดีๆด้วย นี่เคยได้ยินข่าวป้ารักแร้เหนียวไหม แกจะชอบมาซื้อของแล้วเอาแบงค์พัน แล้วหาว่าเราทอนไม่ครบ เขาจะชอบเอาแบงค์ 500อ่ะ ซ่อนไว้ในจักระแล้แล้วก็บอกว่าเราทอนเงินไม่ครบจำไว้นะ เวลาจะต้องทอนเงินต้องทำอะไร
ต้อง นับเงินทุกครั้งเจ้า
ดีมาก งั้นไปแล้วนะ
เจ้า
อะไรเจ้า
ขอดูนะเจ้า แปดสิบบาทเจ้า ทอนสามบาทเจ้า
สวัสดีจ้า
อ๋อสวัสดีค่ะป้าตามสบายเลยนะคะเลือกได้เลยค่ะ
หืมของเยอะดีนะเนี่ย
เจ้า ตามสบายเลยนะคะ
อืมสไลด์นี่แหละ ล้างจานสะอาดดี น้อง น้อง มีปลั๊กไฟไหมคะ
อ๋อมีค่ะป้าอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะมาดูก่อนค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะน้อง
ตัวนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอเคจ่ายเงินที่ไหนคะ
อ๋อเดี๋ยวมาจ่ายที่หนูได้เลยค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
พอแล้วเหรอคะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูคิดให้นะคะตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทแล้วก็
ค่ะ
อ๋อแล้วก็ซันไลต์อีกร้อยหนึ่งนะคะสองร้อยห้าสิบบาทถ้วนค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะเดี๋ยวหนูใส่ถุงให้นะคะ
ค่ะทอนตังค์ให้ป้าก่อน
อ๋อได้ค่ะหนึ่งพันบาทเนาะสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ใส่ถุงให้ ป้าด้วยนะ
อ้าว
นี่ด้วยนะคะ
ดูก่อนจ้ะพี่
น้องทำไมทอนป้าแค่นี้ล่ะคะห้าร้อยไปไหนอ่ะ
อ๋อ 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 ไม่ครบเหรอ ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค้างอีกห้าร้อยบาทเนาะ
ค่ะ
เออ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เราก็นับถูกแล้วไม่ใช่เหรอ เออหรือว่าเราทอนไม่ครบจริงๆมั้ง โอ๊ยเบลอร์มากวันนี้
อืม พันหนึ่งเรียบร้อย สบายใจ
แค่ได้อย่างเลือกเอาเลยนะเจ้า
โอ้ของเยอะดีนี่ มีที่คาดผมเปล่าคะ
มีเจ้าตรงอะไรนะเจ้า
จ้า
น้องใครได้ของเล่นกะเจ้า ของเล่นข้างมีอยู่ข้างนอกข้างเลยนะเจ้า
เก็บเงินด้วยค่ะ
เจ้า
แต่ของที่ร้านเยอะเลยเนาะ
เจ้า สองร้อยแปดสิบบาทเจ้า
แบงค์พันได้ไหมคะ
ได้เจ้า
เจ้า
เจ้า ต้องถอนเนาะ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย สาว เจ็ดร้อยสาว ครบเจ้า
น้องคะทอนเงินไม่ครบอะค่ะขาดแบงค์ห้าร้อยอะค่ะ
แต่กี้น้องก็ว่าน้องทอนไปแล้วนะเจ้าแบงค์ห้าร้อยอ่ะ
จะทอนได้ยังไงห้าร้อยมันไม่มีอยู่ในมือเลยนี่ไง เห็นไหม แบงค์ร้อยสองใบแบงค์ยี่สิบเมื่อกี้บอกเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบไม่ใช่เหรอจะโกงกันเหรอเนี่ย
ทอนไปแล้วนะเจ้า เมื่อกี้มันมีแบงค์ห้าร้อยในนี้สองใบแล้วน้องก็ยิบทอนให้ปี้ไปแล้วใบหนึ่งอ่ะเจ้า
อย่ามาโมเมห้าร้อยนี่ไม่มีเห็นไหม